สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับไอในเกม Hide and Seek กันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยไอ <coughs> เล่นเล่นมากับเพื่อนแล้วก็เพื่อนให้คำแนะนำมาแล้วนะคะ ก็เจอผีผู้หญิงมาแล้ว ตอนแรกก็กะจะเล่นตอนที่เจอผีผู้หญิงนะคะ แล้วก็มันก็ไม่เจออันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เจอเด็กผู้หญิงมาแล้วนะคะ เราต้องหาอะไรสักอย่างนะคะที่ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง หรือว่าเราต้องใช้ Frozen Seed ตรงนี้ โอเค ก็เราต้องทำยังไงอะฉันว่ามันต้องมีอะไรที่ทำให้ต้นไม้ตรงนี้โตนะคะ ต้องหาของหรือเปล่าเนี่ยฮะ เซฟไว้เราเข้าไม่ได้ทำไงอะอืม เหมือนกับว่าเราต้องกลับเข้าเอ่ออันนั้นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอตรวจสอบตรงนี้ก่อน เหมือนเราต้องอ่า impossible impossible เนี่ย ตอนแรกก็มาที่ห้องนี้นะคะ แล้วก็เราต้องค้นหาของอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ตอนแรกก็เข้ามาห้องนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาในนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เออห้องคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ reading นะคะ เกมนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะอุ๊ยแหลก เอื้อแหลก แหลกอีกแล้ว เอ๊ะไอสงสัยรูปนี้นะคะ เนี่ย มันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นรูปของเรานะคะ เนี่ย โบสี ดำแล้วก็ ชุดเหมือนเราแล้วก็หน้าตาเหมือนเราด้วย แล้วก็ผมก็สี แล้วดูเราดิ เนี่ย ดูตรงเนี้ย เนี่ย ดูสิ เหมือนเราเปี้ย อันนี้คือห้องอะไรอะ อ๋อ ห้องนี้นะคะ เนี่ย ตอนแรกก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีผู้ชายมา แล้วก็ แบบเออเป็นผู้ชายที่หล่อด้วย ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> เราต้องหาของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ เอ่ม คือเรื่องนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนี่ย ดูสิ เขาเหมือนกับว่าโดโลโดโรธีหรือโดโรตีเนี่ยนะคะ แบบเออ ตายแล้ว และเราคือใครอะเนี่ย กดมาตรงนี้เขาก็บอกเป็นโดโรธี แหลกก็แหลกทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องโอ้ นะคะ เอ๊ะคราบเลือด ออกมาก็จะเป็นห้องนี้ ใช้ fruits of เอ่อ fruits of a tree ไม่ได้นะคะ แล้วเราต้องจัดการทำอะไรกับอีเนี่ย ต้นไม้อันเนี้ย <coughs> แต่ว่าเพื่อนบอกว่าต้องหาบัว <coughs> บัวรดน้ำมานะคะ แล้วเราหาจากที่ไหนอะต้อง มันต้องหาจากที่ไหนอะ เนี่ยตรงนี้มันก็ ต้องคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ อึ๊บเดี๋ยว มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะแถวเนี้ยอุ๊ยเซฟไปแล้ว นะคะ ต้องหาให้เจออะ ตัวเองหาไม่เจอแคสด้วยนะเพื่อ อยากแคสแต่ว่า มันหาอะไรไม่เจอเลย อยากร้องไห้นะร้องแงแงแง อยากเล่นเกมของพี่กิปุรินะคะ อยากเล่นมากๆเลยของพี่กิปุริ ไอเกมอะไรที่มันติดเกาะอยู่อะเออแหละ มันเกมอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เฮ้ยเราต้องเอาอะไรไปแลกกับอะไรเนี่ย Fruit of Tree เดี๋ยวก่อนนะ ผลไม้เอาไปให้อันนี้ได้ปะ เจอ ไม่ได้เว้ย คือเราต้องเอาไปให้ใครเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะต้อง แลกแล้วก็เอาอะไรกลับมาเอาอะไรขึ้นมานี้หรือเปล่าประมาณนี้มั้ง คือตอนแรกได้ผลไม้จากต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ อุ้ย <coughs> เอานี้ให้ได้ปะ โอ้ย มันมีคำใบ้นะคะโอเคเดี๋ยวไอไปศึกษานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย